สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดี สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮา สบายดีตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย ตอนใดแหละ ตอนเที่ยง
ได้มา
จักสิไปหาหยังเด้อพี่น้องเอ้ย กับน้องกัน เบิ่งแหน่ หมาเพิ่นก็ <laughs> หมาน้อยเพิ่น หมาน้อยเพิ่นก็ไปนำ สิไปเสียใส่นั่นเนาะ ข้าวเฮาก็พวมกำลังยายพี่น้องเอ้ย พวมกำลังออก พวมกำลังมานแก่เนาะ ว่าสิไปเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้เห็ดก็สิลงห้วยหาหน่อไม้เลย มื้อนี้ไปสองคน น้องกันกับแม่ น้องเบิ้ลบ่ได้ไป น้องเบิ้ลไปเล่นกลางบ้าน น้องเบิ้ลบ่ฮู้ซ้ำว่าเฮามา มาเพิ่นก็สิเอิ้นหาแล้วบัดนี้ เอ้า เขียดเป็นหยังจะออกมายามกลางเว็น
เขียดหยังวะ ไปแอก
เขียดโม่ หมาเจ้าคือบ่หมาน คือบ่เห็นกบเห็นเขียด เดี๋ยวถ้าเฮาไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้อีหยังแหน่ แม่พวกเขากับพี่น้อง มานแก่แล้วพี่น้อง
อ้าว บ่ไปนำไปเด้บัดนี้ จับมันเด้
<laughs> จักสิได้อีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าไปลุ้นนำกัน ว่าสิได้อีหยัง เฮาก็เข้ามาในป่าเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> แต่ยังบ่ทันเห็นเห็ดพอดอกดอก <laughs> แต่ได้แนวมาใส่กะต่า <laughs> ย่างบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ย้านเสีย เอาใส่กะต่าแม่น เดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ คันบ่เห็นเฮาก็สิลงห้วยไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ส่องเบิ่งเห็ดซะก่อน เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายคลิปว่าได้เห็ดพี่น้องเอ้ย เฮากะมาหา บ่เห็น <laughs> เห็นเห็ดดอกเดียว เห็ดปวกพาน เห็ดปวกแดงเนาะ เฮากะสิไปป่าหน่อไม้กันบัดทีนี้ สงสัยสิบ่ได้แหละเห็ดพี่น้อง หาเลาะไปเลาะมาเห็นเห็ดดอกเดียว เฮากะสิไปป่าหน่อไม้แหละทีนี้ น้องเขาเจ้ามีบัวนำ
มาอาบน้ำ
มาอาบน้ำ
มีบัว มีปลา
ปลา ปลา
เราปล่อยปลาลอยทุ่งนี่ก็โตใหญ่หรือเปล่านี่
สิไปป่าหาหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
500 600 700
ดอกหัก ไปไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอยู่ห้วยพุ้นเลยพี่น้อง มาฮอดห้วยเลยพี่น้องเอ้ย หมุนกอไผ่เรียบร้อย พ้อหยังก็เอาอันนั้นแหละมื้อนี้ กันพ้อหน่อไม้เลยพี่น้อง
เหนียวดิน
นี่ใส่ สับเอาถอน
หมากะหมุนนำเฮา
หมาน้อยก็ออกแต่กะต่าเลย ปงกะต่าเนี่ย
โอ้ย
กันหมุนเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ สับอยู่อุบๆ
หมากะสิตก
แน่นอนพี่น้อง
มา มากัน
มาเด้อ มาเด้อ ได้บ่ลูก ป๊าดพี่น้อง เบิ่งหมากผลไม้
เอาเก็บกินเลย
ผลไม้ป่า หมากมันปูพี่น้อง บ้านแม่น้องกันเอิ้นหมากมันปู ท้องถิ่นอื่นจักสิเอิ้นหยัง กินได้เด้อพี่น้อง มันก็สิออกหวานๆ
มา ไปดูมากินน้ำแม่
ตกกะลี
เข้าไปกินเลย
สีสันสดใสนะพี่น้อง กินได้ เอาไปให้น้องกัน
ให้ใส่
ให้ใส่หน่อไม้จ้ะ
จะสิเต็ม จะไปเอาในใส่น้ำ
เอาซ้อมซ้อม นี่หมาเพิ่นก็ฮ้องนำเลย
เอามัน เอามัน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อย หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง น้องกันซ้อมก่อนจักหน่อย
มีแต่ตึกน้ำนั่งลงสลาย
ตุ๊บ น้อยๆ ก็อยากมานำพอ มาเพิ่นก็ดื้อพอเพิ่นเด้ รีบหันรีบนี่ คาแต่กินแท้ สิกอได้อยู่บ่
สองอัน
พู้นเด้ ข้างพู้นอันหนึ่ง
อันเดียว เฮ้ย เข้าทางใด
เข้าไปจั่งสิจำ
โอ้ย ไปเลย ลงมา
เอาป้อนมาดู เสียมแม่สิเกาะ
เกิบเฮาเหี่ยเลย
หน่อไม้ก็บ่อยากหลายปานใดปีนี้เนาะ แต่เก่าหากอสองกอก็พอแกงพอกิน
บ่อยู่เทิงนี่คือว่าจะบ่เห็น เสียม
ลงมาแล้วพี่น้อง เอาซ้อม ใส่มีดดิ เห็ดก็บ่เห็นเนาะ ตุ๊บ ตุ๊บ อยากว่าเข้ากะต่าอีกเลย บ่เข้าเลยบัดนี้ มีหน่อไม้เลย เข้ากะตก
โอ้ย
ขาวอีหลีบ่ โอ้ย ผู้ส้มหน่อไม้ก็ได้ ตัดออกปลายมัน พอแล้ว มีดเฮาก็มีดบ่มีด้าม <laughs> มีแต่ตัวด้ามหักเบิดมีด
จักเป็นแนวใด
ตัดหน่อไม้ก็บ่ขาด โอ้ย
ขาดแล้ว
ไป
หน้าตู้เข้าไปพู้นเลยแม่
เห็นเห็ดบ่
บ่ บ่แม่นซ้ำ กกต้น พี้กกต้นแม่
ขุดนี่
มันสิดิน
<laughs> เด้ ต้นใหญ่ มาเห็นอันนี้ก็อยากขุดอันนี้พี่น้องเอ้ย น้องกันมีแต่แนวอยากได้ ต้นซีดินน่ะ จักท้องถิ่นอื่นจักสิเอิ้นแบบใด แต่บ้านเฮาเอิ้นแบบนี้
เอา เฮาสิไป
เขาเจ้าขุดมุ่นเบิดแล้วพี่น้อง แต่น้องกันเห็นก็อยากขุด มีแต่ฮอยเขาขุดเนาะ เขาขุดแตกเบิด กว่าฮอดเขาเอาเห็ดปวกพู้น หาเมื่อพู้น แถวโพนพู้นเด้
เฮาสับขาดซ้ำ บ่ดี เอาไปทาหน้า
เอาไปทาหน้าน้องกันวะ นี่นะพี่น้อง ลักษณะใบเพิ่นน่
ะ
หัวอัน ถ้าอันต้นใหญ่ก็สิหัวใหญ่ อันนี้ต้นน้อย หัวน้อย
ต้นน้อย
ไปเลาะหาเห็ดพู้น ไป ไป เอา ถือเอา บัดเห็นหลายๆ จั่งขุด นี่เฮาก็สิพาน้องกันเลาะหาเบิ่งเห็ดอีกก่อนพี่น้อง จักหน่อยจั่งสิเมือ
สุกแล้วแม่ กินไหม สุกมา
<laughs> อีหยังสุก มาพ้อผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง เบิ่งสิดึงลงมา แต่มันยังบ่สุก
สุกนะ
หมากข้าวเหมาพี่น้อง
แซ่บ
บาดมันสุกมันสี
หวาน
สีแหล่ๆ เนาะ
หากแซ่บหวานค่ะ
คนแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิฮู้จักดีเนาะ หมากไม้ชนิดนี้ แต่ยังบ่สุก อันนี้ส้มขนาดเด้พี่น้องเอ้ย ยังดิบ
ๆ เฮากินก่อน โตสุกหวาน
หมากมัน น้องกันสิไปหาเลาะกินเลยพี่น้องเอ้ย มันจะได้สุกซะ หน่อไม้เฮากะเต็มกะต่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก็บ่ได้ ได้แต่หน่อไม้ สิพาน้องกันเมือแล้วแหละบัดนี้ หาหยังก็บ่ได้ <laughs> ได้ ไปย่าง หาส่องเห็ดเมือนำทาง คลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดี
<laughs> สบายดีกะเทิงหมา
เฮามาจากสบายดี
ลาเลยพี่น้องเอ้ย